สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการ VTV9 บินเดียลองอันกันต่อครับวอลเลย์บอลหญิง U20 ทีมชาติไทยในวันนี้จะพบกับทีมเสฉวนหรือว่าซื่อชวนของจีนนะครับซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายของรอบแรกในการแข่งขันรายการนี้แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสรุปผลการแข่งขันโปรแกรมการแข่งขันวันนี้แล้วก็ตารางคะแนนล่าสุดกันครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับมีการแข่งขันทั้งหมด3คู่คู่แรกจะเป็นทีมซื่อชวนของจีนพบกับ ทีมตองตินนะครับผลปรากฏก็คือทีมตองตินพลิกเอาชนะทีมซื่อชวนไปได้3-2 เซตด้วยสกอร์ 25-23 25-21 20-25 23-25 แล้วก็ 13-15 เป็นที่แน่นอนนะครับทีมตองตินนะครับก็ได้ คะแนนขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นคู่แข่งว่าตองตินกับทีมชาติไทยเนี่ยนะครับใครจะได้เข้ารอบ แล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นคู่ระหว่างวอลเลย์บอลหญิง U20 ของทีมชาติไทยพบกับทีมนิงบิงซึ่งมีเหงียนที่บิ๊กเตรียนะครับเป็นดาวรุ่งอยู่ในทีมนี้ผลปรากฏก็คือทีมชาติไทยต้านไม่ไหวครับทำให้แพ้ทางด้านทีมนิงบิงไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 25-19 25-18 แล้วก็ 25-18 ครับ แล้วก็คู่ที่3เป็นคู่สุดท้ายของเมื่อวานนี้นะครับก็คือทีมเล้ากายพบกับทีม VTB บินเดียนลองอันครับทีมเจ้าภาพคุณผู้ชมผลปรากฏก็คือทางด้านทีมลองอันพลิกเอาชนะทีมเล้ากายไป 3-2 เซตด้วยสกอร์ 20-25 25-23 12-25 30-28 แล้วก็ 12-15 ครับทำให้ทางด้านทีมลองอันก็เป็นฝ่ายเข้าสู่รอบต่อไปทันทีครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันล่าสุดนะครับทีนี้นะครับ ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับคุณผู้ชมสาย A ทีมบลูแคทญี่ปุ่นครับแข่ง2ชนะ2มี6คะแนนครับรั้งตารางคะแนนอันดับที่1แล้วก็ อันดับที่2เป็นทีมลองอันครับแข่ง3ชนะ2แพ้1มี4คะแนนทีมเล้ากายอยู่อันดับที่3แข่ง3ชนะ1แพ้2มี4คะแนนแล้วก็วอลเลย์บอลหญิง U20 เวียดนามแข่ง2แพ้2มี1คะแนนนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับเวียดนาม U20 ก็จะแข่งเป็นแมตช์สุดท้ายแต่ว่าตกรอบไปแล้วคุณผู้ชมทีนี้มาดูคะแนนสาย B บ้างครับ คะแนนสาย B ตอนนี้มีทีมนิงบิงนะครับ สโมสรของเวียดนามแข่ง2แมตช์ชนะ2แมตช์ไปแล้วครับมีทั้งหมด6แต้มคุณผู้ชม แล้วก็จะมีทีมตองตินครับ แข่ง2แมตช์ชนะ1แพ้1มี3คะแนน แล้วก็อันดับที่ 3 ของสาย B เป็น U20 ทีมชาติไทย แข่ง 2 แมตช์ชนะ 1 แพ้ 1 มี 2 คะแนน แล้วก็ลำดับสุดท้ายของสาย B จะเป็นทีม ซื่อชวนของจีน แข่ง 2 แพ้ 2 มี 1 คะแนน ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดู ผลคะแนนแล้ว เราจะเห็นนะครับว่าทีม Blue Cat ของญี่ปุ่นเนี่ยเข้ารอบชัวร์ของสาย A แล้วก็ทีมลองอันของสาย A เข้ารอบชัวร์แล้ว ส่วนสาย B ทีมนิงบิงเนี่ยเข้ารอบชัวร์แล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่ามี 6 คะแนนแล้ว ส่วนทีมตองตินกับ U20 ทีมชาติไทย จะต้องมาดูกันแล้วคุณผู้ชมว่า 2 ทีมนี้ทีมไหนจะเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ ที่สาย B เนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่า ตองตินพบกับทางด้านทีมนิงบิงนะครับสโมสรเวียดนามกับสโมสรเวียดนามด้วยกัน ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะครับลุ้นให้ตองตินแพ้นิงบิงให้ได้นะ เพราะว่านะครับถ้าเกิดว่าแพ้ไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสสำหรับวอลเลย์บอลหญิง U20 ทีมชาติไทยที่เข้ารอบต่อไป ส่วน U20 ทีมชาติไทยพบกับซื่อชวนของจีนจะต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ และถ้าเกิดว่าให้ชนะแบบโล่งใจหน่อยจะต้องชนะ 3-0 เซตหรือว่า 3-1 เซตให้ได้ เพราะว่านะครับมีผลต่อคะแนน ถ้าเกิดว่าได้มาอีก 3 คะแนนเนี่ยจะเพิ่มเป็น 5 คะแนนทันทีสำหรับ U20 ทีมชาติไทยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตองตินน่ะ พลิกล็อกเอาชนะนิงบิงได้ สมมุติว่าชนะไป 3-0 เซตอย่างเงี้ยนะครับ ตองตินก็จะได้ 6 แต้ม แต่ว่าถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเนี่ย ชนะซื่อชวนจะได้ 5 แต้ม ถ้าเกิดว่าชนะ 3-0 หรือว่า 3-1 ซึ่ง มันก็ ไม่สามารถทำให้ U20 ทีมชาติไทยเอาชนะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันมีปัจจัยหลายอย่าง ถามว่ายากที่จะเข้ารอบไหมก็ยากระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังมีโอกาสเข้ารอบคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแปรอยู่ที่ทีมตองตินด้วยนะครับ ถ้าตองตินเนี่ยแพ้นิงบิงก็จบ แล้วก็ U20 ทีมชาติไทยเอาชนะซื่อชวนได้ก็คือจบ อันนี้เข้ารอบชัวร์แน่นอนสำหรับ U20 ทีมชาติไทย ก็มาเป็นกำลังใจชมเชียร์กันในวันนี้นะครับ ทีนี้โปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 นะครับสำหรับรายการ VTV9 บินเดียนลองอัน รอบแรกครับ วันนี้แข่งขันรอบแรกเป็นวันสุดท้ายคุณผู้ชม 14 นาฬิกาของวันนี้นะครับ สาย A ทีม Blue Cat ของญี่ปุ่นจะพบกับ U20 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามนะครับ ซึ่ง ก็มาดูกันว่า U20 เวียดนามเนี่ยจะโชว์ฝีมือสู้กับทีม Blue Cat ของญี่ปุ่นได้อย่างไรบ้าง ถ่ายทอดสดเวลา 14 นาฬิกาเดี๋ยวแอดมินแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคุณผู้ชมใครอยากจะรับชมนะครับ ทีนี้ เวลา 17 นาฬิกาครับ สาย B มาชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิง U20 ทีมชาติไทยกันครับ พบกับทีมซื่อชวนของจีน ต้องบอกเลยว่าทีมนี้เป็นแชมป์เก่านะคุณผู้ชม ซึ่ง U20 ทีมชาติไทยก็มีฝีมือนะครับ ที่สามารถที่จะสู้ได้ทุกทีมแหละ แต่ว่าผลแพ้ชนะออกมาอย่างไร อันนั้นก็อยู่ที่การแข่งขันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับ U20 ทีมชาติไทยนะครับ ซึ่ง ในการแข่งขันในรอบนี้นะครับก็มีผลต่อการเข้ารอบ 4 ทีม จะได้เข้ารอบหรือไม่ก็มาวัดกันที่วันนี้ แล้วก็เวลา 20 นาฬิกาของสาย B วันนี้นะครับ ทีมตองตินจะพบกับทีมนิงบิงนะครับ ต้องบอกเลยว่าทีมนิงบิงเนี่ยแข็งแกร่งมากๆ โดยที่มีเหงียนที่วิกเตรียนสังกัดสโมสรนี้อยู่นะครับ ส่วนตองตินนะครับก็เพิ่งพลิกชนะทางด้านทีมซื่อชวนมา เขาก็อยากจะเข้ารอบเหมือนกัน ก็มาดูกันว่าทางด้านทีมตองตินจะเอาชนะทางทีมนิงบิงได้ไหมนะครับ แล้วก็U20 ทีมชาติไทยจะชนะซื่อชวนได้หรือไม่นะครับ ซึ่งตองตินหรือ U20 ของทีมชาติไทยจะเข้ารอบเป็นอันดับที่ 2 ของสาย B นี้นะครับ มาชมเชียร์แล้วก็มาลุ้นกันคุณผู้ชม ทีนี้นะครับ สำหรับทางด้านทีมซื่อชวนคุณผู้ชม ทีมซื่อชวนของจีนเนี่ยนะต้องบอกเลยว่า ฝีมือนะครับ ก็คือเขาเป็นระดับผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องมีฝีมือแล้วก็ทักษะแล้วก็ประสบการณ์ที่มากกว่า U20 ทีมชาติไทยแน่นอนนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าทีมชาติไทย U20 เนี่ยนะครับก็มี วอลเลย์บอลหญิง U19 ชิงแชมป์โลกปีที่ผ่านมาหลายคนนะครับเข้ามาติดทีม U20 อยู่ ก็ผลัดเปลี่ยนกันเล่นนะครับ แล้วก็โชว์ฝีมือกันแล้วแหละนะครับ แต่ทั้งนี้นะคุณผู้ชมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าฝีมือเนี่ยแอดมินก็มองว่า U20 ของไทยก็มีฝีมือเหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านทีมซื่อชวนเขาก็มีประสบการณ์แล้วก็ฝีมือรวมทั้งเขาเป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะ พลิกให้ทีมไหนชนะก็ได้ อยู่ที่การแข่งขันใน แมตช์ของวันนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องมาดูกันในเรื่องของระบบทีมด้วยในเรื่องของการแก้เกมของโค้ชด้วยนะครับ ในเรื่องของตัวของนักกีฬาเองด้วยคุณผู้ชม ซึ่งมันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนของการแข่งขันรายการ VTV9 เบนเดียงลองอันเนี่ยกติกาก็คือ แข่งขันรอบแรกแบบพบกันหมดนะครับ แล้วก็จะเอา ทีมที่ 1 ที่ 2 ของสายนั้นนะครับ ก็มีสาย A กับสาย B เนี่ยไปแข่งรอบ 4 ทีมก็ไขว้แข่งกันนะครับ ที่ 1 ของสาย A แข่งกับที่ 2 ของสาย B ที่ 1 ของสาย B แข่งกับที่ 2 ของสาย A นะครับ อันนี้เป็นรอบรองนะคุณผู้ชม แล้วทีนี้นะครับ ส่วนอีก 4 ทีมที่ไม่ได้เข้ารอบรองเนี่ยก็จะต้องไปแข่งขันจัดอันดับกันต่อไป อันนี้คือกติกานะครับ ทีนี้นะครับ อย่าลืมเวลา 17 นาฬิกาของวันนี้ 14 พฤษภาคม 2567 ทีมชาติไทยจะพบกับทีมซื่อชวนของจีนนะครับ ถ่ายทอดสดเดี๋ยวแอดมินแปะลิงก์เอาไว้เหมือนเดิมนะครับผู้ชมก่อนการแข่งขันประมาณ 10 นาทีเดี๋ยวจะรีบแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจ U20 ทีมชาติไทยกัน จะแพ้หรือชนะเราก็เชียร์นะครับ ถือว่าน้องๆไปฝึกประสบการณ์ ถ้าเกิดว่าชนะคือกำไรก็แล้วกันครับคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ